เอาครับท่านผู้ชมครับหลุดไปแล้วครับนกเขาชวานะครับ มาติดได้ครับ เอาเดี๋ยวผมจะเอาให้ชมกันนะครับรอสักครู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับผมตัวไม้นะครับตัวนี้ เป็นนกคารมนะครับ เรียกออกเจ็ดหัวโตนะครับนกตัวนี้ครับเป็นนกเสียงกลางนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับผม ช่วงนี้ครับนกมันถ่ายขนด้วยครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ต้องรอกันสักหน่อยนะครับช่วงนี้ครับ นกมันถ่ายขนด้วยแล้วทีนี้มันก็เล่นไม่ค่อยดีนะครับ โอ้ตัวนี้ ดูลายสนับปีกออกทองแดงอีกแล้วนะครับนกตัวนี้ครับ สีสันสวยนะครับเป็นนกคารมนะครับนกตัวนี้ครับ นกคารมครับมีขัดบางๆครับผมแต่ส่วนใหญ่เขาจะหนุนนะครับ แต่ว่ามาเมื่อกี้นี้ยังไม่ทันได้เปิดคารมดีเท่าไหร่นะครับ โดดไวไปหน่อยครับผม นกบางตัวมันก็เข้ามาเร็วนะครับบางตัวมันก็เล่นคารมบางตัวก็เข้ามาแต่ก็ไม่ยอมเปิดคารมนะครับนกมันมีหลายแบบครับผมเจอมาอู้แทบจะทุกแบบแล้วนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับปลดออกมาให้ชม นี่นะครับ นี่ มาแข่งนะครับ นี่เป็นพะเนียดของช่างยูโคราชนะครับผมพะเนียดตัวนี้ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับผม ตามหาเฉลยคารมนะครับ เอาละครับผมสวัสดีครับ